ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชื่อฝรั่งที่คนไทยเรียกแบบไทยๆ คนไทยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ไม่กระดิกหูเรื่องภาษาฝรั่งเอาเสียเลย เวลาเรียกชื่อคนต่างชาติทางยุโรป ที่เข้ามาทำธุรกิจติดต่อในเมืองสยาม จะเรียกกันตามสะดวกปาก ให้พ้องกับสำเนียงไทยๆเรา ชื่อพวกฝรั่งจึงผิดเพี้ยนจากเดิมๆ จนแปลกแปร่งพิลึกพิลั่น และเป็นที่น่าขบขัน ของคนที่รู้ที่เก่งทางภาษาอังกฤษ อาทิเช่น คอมพานี ไทยเรียกกุมปันนี มิชชันนารี ไทยเรียกมิจฉานาลี อังกฤษไทยเรียกเองกฤษ อิงแลนด์ไทยเรียกอีลัน เอ็ดมันโรเบิร์ต ทูตเข้ามาเจริญไมตรี ในปี 2375 ไทยเรียกเอมินลาบัต มิสเตอร์โรเบิร์ตฮันเตอร์ ไทยเรียกมิตรหันแตร ฝรั่งคนนี้ เข้ามาค้าขายอยู่ในกรุงเทพเป็นคนแรก เมื่อปี 2367 ในปลายรัชกาลที่สอง ต่อมา ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงวิเศษ ในแพทย์แดนบีชแบรดเลย์ไทยเรียกหมอบรัดเลย์ หรือหมอปลัดเล โดยเอาคำว่าแบรด เปลี่ยนเป็นปลัด ให้พ้องกับเสียงในภาษาไทยว่าปลัด เช่นปลัดอำเภอเป็นต้น อันว่าหมอบรัดเลย์คนนี้ มีความสำคัญกับวงการหนังสือไทยอย่างใหญ่หลวง เขาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคแผนปัจจุบัน และเป็นชาวคณะมิชชันนารีอเมริกัน เข้ามาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2378 ในรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 5 ทำให้พูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ดีมาก ต่อมา ได้ออกหนังสือพิมพ์ในเมืองไทยถึง 5 ฉบับ โดยทำหน้าที่เป็นเจ้าของและบรรณาธิการ ยุติการทำหนังสือพิมพ์แล้ว เขาพิมพ์หนังสือชนิดเล่มที่เรียกว่าสมุดฝรั่ง โดยจัดพิมพ์หนังสือพงศาวดารจีนเรื่องต่างๆและหนังสือประโลมโลกอันทรงคุณค่า เช่นพระอภัยมณีเป็นต้น จนกระทั่ง มีฐานะอยู่ในขั้นมั่งคั่งคนหนึ่ง นายแพทย์แซมมวลเรโนเฮาส์ ไทยเรียกหมอเหา หมอเหา เป็นหมอยาพวกมิชชันนารีอเมริกัน มาอยู่กรุงเทพปี 2390 ในรัชกาลที่ 5 นายซันเดเลอร์ ไทยเรียก จันเดเล คนไทยเอาคำว่าซัน โยงเข้ากับชื่อไทยๆว่าจัน ส่วนเดเล โยงไปพ้องกับชื่อเมืองมันดาเลในพม่า แล้วเรียกรวมๆว่าจันดาเล จันดาเล เป็นผู้อำนวยการโรงพิมพ์คณะแบปติสต์ และเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ bangkok คาเลนเดอร์ ซึ่งพิมพ์จำหน่ายในรัชกาลที่ 3 เซอร์เจมส์บรูค คนไทยเรียกเยลปุรุษ เขาคนนี้เป็นทูตอังกฤษที่เข้ามาทำเรื่องขอแก้ไขสัญญา ที่นายร้อยเฮนรี่เบอร์นี่ ทำไว้เมื่อปี 2369 เรื่องชื่อของเซอร์เจมส์บรูคคนนี้ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเขียนเล่าไว้ในประวัติของ ท่านเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ดังนี้ ในรัชกาลที่ 5 วันหนึ่ง เมื่อเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เข้าไปเฝ้าที่พระฉาก พระเจ้าอยู่หัวตรัสบอกว่า เซอร์เจมส์บรูคที่เคยเป็นทูตอังกฤษ เข้ามาขอแก้หนังสือสัญญาเมื่อปลายรัชกาลที่ 3 และคุ้นเคยกับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าหมื่นวัยวรนาถนั้น ไปเป็นราชาอยู่ที่เมืองสรวัตร มีหนังสือมาถวายพระพรชัยมงคล จะพระราชทานให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ดู จึงตรัสสั่งเจ้าพระยานรรัตนราชมานิต หรือโตข้าหลวงเดิม เมื่อยังเป็นนายพินัยราชกิจหุ้มแพรมหาดเล็ก ให้บอกเข้าไปยังเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ให้หยิบหนังสือเซอร์เจมส์บรุก ซึ่งตั้งอยู่ในห้องบรรทมส่งออกมา เจ้าพระยานรรัตน์หายไปนาน กลับไปทูลว่า คุณจอมารดาหาไม่พบ ก็เป็นอันนิ่งกันไปในเวลานั้น แต่เมื่อเสด็จขึ้นพระมหามนเทียนไปทอดพระเนตร เห็นหนังสือเซอร์เจมส์บรุกก็อยู่ที่นี่ ไฉนจึงบอกว่าหาไม่พบ เจ้าคุณกราบทูลว่า คุณเพียรเท่าแก่เข้าไปบอกว่า ต้องราชประสงค์หนังสือครือครึ ให้ค้นจนทั่วแล้วไม่เห็นมีหนังสือครือครึ จึงได้บอกไปว่าไม่มี ครั้นวันรุ่งขึ้นตรัสต่อว่า เจ้าพระยานรรัตน์เมื่อเสด็จออกท้องพระโรงว่า ไฉนจึงเรียกหนังสือซึ่งต้องพระราชประสงค์เมื่อวานนี้ว่าหนังสือเครือครึ เจ้าพระยานรรัตนราชมานิต กราบทูลปฏิเสธว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เรียกผิดเช่นนั้น ได้ไปบอกคุณเพียรเท่าแก่ว่า ต้องพระราชประสงค์หนังสือชีจำปรุก พระเจ้าอยู่หัวทรงฟังแล้วก็กลั้นพระสวนไว้ไม่อยู่ หนังสือชีจำปรุก จึงเป็นเรื่องสำหรับหัวเราะกันต่อมาอีกนาน ข้างฝ่ายหนังสือดรุโนวาท อันเป็นหนังสือพิมพ์รายเดือนเล่มแรกของคนไทย ได้ออกวางจำหน่ายเมื่อปี 2417 ต้นรัชกาลที่ 5 เขียนชื่อฝรั่งแต่ออกสำเนียงเป็นไทยๆดังนี้ สคู หรือโรงเรียน เป็นตระกูล เยอรมันเป็นเยอรมันและเยอรมัน รัสเซียเป็นรุสเซีย ฮ่องกง เป็นฮ่องกง ปืนไรเฟิลเป็นปืนไรแฟน คิงหรือราชาเป็นกิง เทเลกราฟหรือโทรเลขเป็นตะแลบแกรบ คนไทยเรียกตะแลบแก๊บ สำหรับหนังสือประวัติการทหารเรือไทย สมัยเรือกลไฟ โดยพลตรีแซน ปัจจุสานนท์ เขียนชื่อฝรั่งที่รับราชการเป็นทหารเรือไทย ชื่อเรือและชื่ออื่นๆเป็นสำเนียงแบบไทยๆอาทิ นายอีวันซี ยศนาวาตรี เขียนเป็นอเวจี นายคนนี้เป็นหัวหน้าแผนกอู่หลวง เมื่อปีพ.ศ. 2451 ฟอสฟอรัส เขียนเป็นผาสุภเรศ ดังมีข้อความเล่าถึง ปาฏิหาริย์ขององค์พระปฐมเจดีย์ เมื่อปี 2408 ในรัชกาลที่ 4 ความว่า ภายหลังปาฏิหาริย์มีเนืองๆ จึงมีผู้กล่าวหาว่าพระปฐมเจดีย์มีรัศมีสว่างเพราะ ธาตุไฟกินอยู่ในอิฐในปูนจึงเป็นเช่นนี้ ตำราฝรั่งเขาเรียกธาตุชนิดนี้ว่าผาสุภเรศ เป็นของมีรัศมี ขยเยนดานเขียนเป็นขยงดัน ต้นเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำแรก ยศนายเรือโท ส่วนพวกทหารชั้นไพร่พล จะเรียกว่าไอ้วุ่น เพราะเป็นผู้มากด้วยระเบียบวินัย และชอบให้ผู้อื่น ต้องเคร่งครัดระเบียบวินัยด้วย สำหรับจดหมายเหตุแสงอรุณ ซึ่งตีพิมพ์จำหน่ายเมื่อปีพุทธศักราช 2445 เรียกชื่อเมืองชื่อประเทศและชื่อเกาะแบบไทยๆดังนี้ มะนิลาเป็นแมเนลา วอชิงตันเป็นวอชิงตัน แคนาดาเป็นกานดา เยอรมันเป็นยารมัน ชิคาโกเป็นจกอโก คิวบาเป็นกิวบา สเปนเป็นชะเปน ฮาวายเป็นฮาวาอี วิกตอเรียเป็นวิกตอเรียฮวงโหเป็นแวงโห ความเพี้ยนเกี่ยวกับชื่อต่างประเทศดังกล่าวนี้ เป็นด้วยคนไทยสมัยอดีต มีการศึกษาน้อยกว่าปัจจุบันมาก นับแต่รัชกาลที่สองเรื่อยมา กรุงสยาม ยังไม่มีโรงเรียนอย่างที่เราท่านรู้จัก สถานศึกษาสำคัญสำคัญได้แก่ สำนักวัดนั้นวัดนี้ ครูบาอาจารย์ก็คือภิกษุสงฆ์ ที่ท่านแตกฉานเรื่องการพูดการอ่านการเขียนภาษาไทย แต่ส่วนใหญ่ท่านไม่ค่อยแตกฉานเรื่องอ่านและเขียน นักเรียนที่จบจากสำนักวัด โดยมากมีความรู้แค่อ่านออกเขียนได้เท่านั้น สำหรับภาษาอังกฤษ หรือฝรั่งเศสไม่กระดิกหูเอาเสียเลย เมื่อฝรั่งเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาติดต่อการค้า รวมทั้งมองหาช่องทางเอาไทยเราเป็นเมืองขึ้น อีกทั้งมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ คนไทยจึงเรียกชื่อฝรั่ง วัตถุสิ่งของของฝรั่ง และผิดเพี้ยนไปจากชื่อดั้งเดิมชวนให้ขบขัน จุดประสงค์ที่แท้จริงของความผิดเพี้ยนก็คือ คนไทยยึดถือคำพังเพย ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ เมื่อภาษาฝรั่งออกเสียงยุ่งยากนัก เลยหาทางผูกโยงภาษาฝรั่ง ให้ลงรอยเดียวกับภาษาไทย เช่น ยาสูบ ฝรั่งเรียก cigarette ไทยเรียกยากาแลด มาดามหรือหญิงสูงศักดิ์ ไทยเรียกแหม่มกะปิ coffee หรือกาแฟ ไทยเรียกโกปี้เป็นต้น ทั้งนี้เพราะคนไทยถือเอาความสะดวกปากเป็นสำคัญนั่นเอง